คือเคราะห์ดีนะ เออจริงๆเด็กตะโกนบอกคนขับแล้วตัดสินใจหยุดรถตอนแรกไม่เห็นควันนะ
ค่ะ ใช่คนขับคือขับไปเลยไม่รู้
และเราต้องนึกภาพย้อนกลับไปเถอะที่วิภาวดีรังสิต
ค่ะ
นี่เคราะห์ดีจริงๆผมยังจำเหตุการณ์ได้เลยบนถนนวิภาวดีรังสิตอะ
ค่ะ
รถบัสนักศึกษานักเรียนจากอุทัยธานีเกิดไฟลุกไหม้ เมื่อวานนี้ที่จังหวัดตราดห้าโมงครึ่ง กู้ภัยรับแจ้งเหตุรถบัสทัศนศึกษานักเรียนและเป็นเด็กป .หก สามสิบห้า คนน้องไบรท์ เกิดไฟลุกไหม้บนถนนสายบ่อไร่เสียบัวทอง ประสานเข้าไปตรวจสอบช่วยเหลือเป็นรถบัสสีเขียวควันเนี่ยพวยพุ่งมาจากหลังรถแล้ว
คนขับรถกับเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนะคะส่วนบนรถมีนักเรียนป .หก ของโรงเรียนนั่งมาทั้งหมด สามสิบห้า คนคือไปทัศนศึกษาแล้วนี่คือกำลังกลับบ้านขากลับเนี่ยค่ะ
อืม อืม
พอเกิดไฟไหม้คนขับรถบัสเปิดประตูฉุกเฉินให้นักเรียนหนีลงมาได้ทันก็คือเด็กๆปลอดภัยทั้งหมดนะคะ
ครับ
หลังจากไฟสงบไปตรวจสอบก็พบว่าจุดที่เกิดไฟไหม้เป็นพัดลมของระบบแอร์
อืม
ซึ่งคนขับชื่อนายเมธีเนี่ยก็บอกว่าเป็นทัศนศึกษาแบบเช้าไปเย็นกลับอะค่ะจริงๆไปกันทั้งหมดสามคันหนึ่งร้อยยี่สิบคน
อืม
คันนี้นั่งกันมาเด็กๆเนี่ยสามสิบห้าคน
เด็กป .หก นะ
ค่ะบอกระบบแอร์ในรถมันไม่ทำงานตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรขับไปตามปกติจนนักเรียนตะโกนบอกค่ะว่ามันมีควันออกมาจากหลังรถ เลยรีบจอดเปิดประตูฉุกเฉินให้นักเรียนลงมาทั้งหมดก่อน
ผู้ปกครองคนหนึ่งอายุ สี่สิบสาม ปีคุณแม่เบญจาบอกลูกสาวเป็นคนตะโกนบอกคนขับรถว่าเห็นควันไฟ
โชคดีที่เด็กๆลงจากรถได้อย่างปลอดภัยนะคะ
อืม เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นความหวาดเสียว
ใจแล้วก็เป็นห่วงลูกอ่ะลูกสาวจ้ะน้องก็บอกว่าเห็นควัน เห็นควันแล้วน้องก็บอกว่า ตะโกนบอกเพื่อนว่าควันควันอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องไม่ได้เห็นว่ามีไฟไหม้เห็นแต่ควัน ก็น่ากลัว <laughs> ก็ไม่อยากให้ลูกไปแต่เห็นลูกจบป .หก ก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลอดภัยแต่ไม่มีใครเป็นไรเด็กไม่มีใครเป็นไรเลยครูเขาดูแลอย่างดี
อ้าวนี่ คือเคราะห์ดีนะ เออจริงๆเด็กตะโกนบอกคนขับแล้วตัดสินใจหยุดรถตอนแรกไม่เห็นควันนะ
ค่ะ ใช่คนขับคือขับไปเลยไม่รู้
และเราต้องนึกภาพย้อนกลับไปเถอะที่วิภาวดีรังสิต
ค่ะ
นี่เคราะห์ดีจริงๆ